ค่ะก็กลับมา comeback แล้วแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจิตใจแน่วแน่มากๆค่ะใช่ค่ะ
เออมันฟื้นฟูยังไงบ้างต้อง
ค่ะ
กระบวนการ
กระบวนการใช่ไหมจริงๆคือมันก็ใช้เวลาแหละค่ะแล้วก็เหมือนกับต้อง train เยอะก็คือไปหามันไม่มียาให้กินอ่ะมันก็คือไปหาคุณหมอตลอดแล้วก็ฝึกร้องเพลงใหม่ train train เหมือนแบบคือเขาเรียกอะไรเหมือนการร้องเพลงมันเป็นเหมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนคิดว่ากล้ามเนื้อเส้นเสียงอ่ะก็คือกล้ามเนื้อ
อา
แบบหนึ่งเป็นเหมือนนักยก weight อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเหมือนแบบมันอ่อนแรงไปมันมีปัญหามันก็เหมือนนักกีฬาบาดเจ็บอะค่ะที่เราก็ต้องพักให้มันหายบาดเจ็บแล้วก็พอมันกลับมาแล้วปุ๊บแบบหายบาดเจ็บแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันแข็งแรงเราก็ต้องออกกำลังให้มันกลับมาแข็งแรงซึ่ง
ดูแลมัน
ตอนนี้เราก็ต้องกลับมาแบบเหมือนออกกำลังกายเสียงให้ถึงให้กลับมาเหมือนเดิม
แต่คุณวีถึงขั้นเป็นหนักเลยใช่ป่ะถึงขั้นต้องผ่าตัด
อันน่ะก็ ก็เป็นปีอยู่นะไม่ไม่ผ่าตัดค่ะใช่ค่ะแต่ว่าคือมันใช้เวลาแหละมันเหมือนแบบอยู่ๆเราก็ลืมการร้องเพลงว่ามันต้องร้องยังไงแบบ
ไม่ไม่มา
เออ
คือ muscle memory มันเสีย
เหมือนนับหนึ่งใหม่เลยเหรอ
ก็ไม่ขนาดหนึ่งหรอกแต่ว่าในความรู้สึกก็ใหญ่ขนาดนั้นใช่
อาวิธีการต่าง ๆ มันอาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนใหม่แบบรื้อใหม่
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่แต่มันก็เลยเหมือนกับว่าเราได้สร้างพื้นฐานใหม่ให้แบบแข็งแรงจริงๆเราแบบเรียนอย่างถูกต้องไปเลยเราจะได้ไม่เกิดปัญหานี้อีกต่อไป
แล้วเราใช้ระยะเวลานานขนาดไหนถึงให้ control เสียงเรากลับมาเพื่อร้องเพลงได้
คือจริงๆเราก็ร้องมาตลอดแหละแต่เราก็คอยระวังซึ่งมัน
เซฟ
ใช่ก็คือ safe แล้วก็หลายๆครั้งตอนช่วงแรกๆที่เราไม่ได้บอกคนว่าเรากำลังเผชิญปัญหานี้อยู่อะค่ะก็มีอินเทอร์เน็ตที่แบบว่าทำไมวีร้องไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วเราก็เราก็ไม่ว่าคนนั้นเพราะเราก็รู้ว่าเราเคยทำได้ดีกว่านี้จริงๆอะไรเงี้ยมันก็มันก็ใช้เวลาแหละจนถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากตะโกนออกไปให้แบบ ยอมรับกับตัวเองว่าเออเนี่ยเรากำลังเจอสิ่งนี้อยู่นะแล้วก็มีคนมากมายแบบให้กำลังใจมาเยอะเลยซึ่งเราดีใจมากๆที่หลายๆคนเข้าใจเราแล้วก็ในเวลาเดียวกันเราก็เหมือนได้กำลังใจแล้วก็แบบฮึบสู้ต่อแล้วก็พอจัดคอนเสิร์ตใหญ่ล่าสุดคอนเสิร์ตเดี่ยวไปก็
ครับ
รู้สึกว่าเอ้ย กำลังเริ่มกลับมาละเออมันมันมาละแล้วก็เหมือนจริงๆวีว่าการเรื่องพักผ่อนมันแบบสำคัญมากๆจริงๆค่ะแบบต้องไม่ใช้ร่างกายเยอะเกินไป
อา มาแล้วมาแล้ว อืม
ขอย้อนถามไว้ตอนที่มีคนเคยมาคอมเมนต์ว่าเสียงเราแบบอะไรเงี้ยแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มันแกว่งมันหายไป
แบบเราเราไม่ยังไงมันบั่นทอน ในการดูแลเสียงของเราไหมอ่ะ
มันนอยไหม
เพราะว่าวีไม่ได้บอก
คือวีรู้สึกว่าสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่บั่นทอนเราอย่างเดียวหลักๆมันคือแบบการได้ยินเสียงตัวเองที่มันมามาไปไปตลอดอ่ะเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราบั่นทอนแหละก็คือท้ออ่ะว่าแบบ
ใจเหมือนกันใช่ไหมเพราะเราเป็นนักร้อง
จะทำยังไงดี ใช่แบบนี่คือสิ่งที่เรารักที่สุดในชีวิตของเราอ่ะทำยังไงดีมันมันไม่เหมือนเดิมมันไม่แข็งแรงมันหายไปอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
มันต้องพยายามไม่กดดันตัวเองพยายามไม่เครียดหรอกค่ะก็ใช้เวลาใช้เวลาใช้กับจิตใจตัวเองอยู่นานเหมือนกัน
วีคิดไหมตอนนั้นว่าว่าฉันจะกลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เคยเคยมีแว็บหนึ่งคิดว่าแบบเฮ้ยหรือนี่คือยังไงนี่คือฉันเป็นนักร้องต่อไม่ได้แล้วหรออย่างเงี้ย แต่เราเลือกแล้วว่าเราจะเป็นนักร้องเราไม่ยอมแพ้
อืม แสดง
แล้วพอ
ใช่
อ่าแสดงว่าตอนนั้นก็นอยไปจนถึงขั้นแบบเฮ้ยฉันจะ
น้อยน้อย
มันมาร้องไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้เลย
ไม่ใช่ค่ะมันไม่เหมือนเดิมแหละแต่ว่าคนรอบตัวก็แบบเธอมันยังเพราะอยู่มันโอเคเขารู้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนเดิมมากแต่ว่ามันยังเพราะอยู่นะแต่เราแบบมันไม่เหมือนเดิมรู้สึกว่าการร้องเพลงมันกลายเป็นสิ่งที่ยากจากเมื่อก่อนมันสิ่งง่ายๆสำหรับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ วิ
แต่เรื่องนี้ก็คือกระทบกับจิตใจเรามากๆเลย
อืม ก็กระทบจิตใจอ่ะสำคัญที่สุดในชีวิตอ่ะ
ก็ทำงานเยอะไหมครับต้อง cancel งานไปเยอะไหมจริง
ค่ะ มีมีมีแคนบ้างเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยเธอต้องหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาแบบดีขึ้นมาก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 
ต้องหยุด ขอถามหน่อยดีวีเขาหยุดให้เราแบบไม่ใช้เสียงกี่วันนะแบบไม่ให้ไม่ให้พูดกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อมีมีช่วงที่ไม่พูดกับใครเลยแบบห้ามออกเสียงไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบมันเป็นไรอ่ะแล้วก็
แล้วเพื่อนกลุ่มเราใช้นิ้วเท่านั้น
ใช่
ใช้ภาษามือเลย
เลย
ใช่ค่ะก็คือใช้ภาษามือไปเลยค่ะ
เป็นอย่างนั้นอยู่กี่วันครับวีครับ
ก็จะหยุดเป็นช่วงๆค่ะไม่ไม่ไม่ได้แบบ
เป็นช่วง
เขาเรียกว่าไม่ได้นานขนาดนั้นคือเราก็แค่แบบรู้ว่า
ๆอ่าไม่
เราต้อง save ยังไงเพื่อที่อย่างน้อยมันจะได้ฟื้นฟูเร็วที่สุดอย่างตอนนั้นนานสุดประมาณสี่วันห้าวันที่แบบไม่ออกเสียง
วีวีแล้วอะไรหลังจากเนี้ยอะไรอันตรายที่สุดสำหรับ
ค่ะ
ที่ต้องระวัง
ที่ต้องระวังตอนนี้
เสียงที่เราต้องระวังเวลาเราจะโชว์
การกินการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ตอนนี้เหมือนเรียนเรียนทุกอย่างใหม่เลยก็ใช่ใช่หลักๆวีว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพก็คือเหมือนแบบการนอนการโหมมันเหมือนแบบใช่มันมันคือการใช้เสียงที่มากเกินไปแล้วถ้าร่างกายเราแบบต้องพักผ่อนบางครั้งพอเราไปเล่นอย่างเงี้ยบางทีมันดึก
หรอ
มันก็นอนน้อยลงอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
high note high note เสียงตะโกน เสียง
high note high note มันก็อยู่เกี่ยวกับว่าใช้ให้ถูกต้องอย่าฝืนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ตอนนี้วีก็เลยเลือกที่จะแบบไม่โหมงานหนักมากรับงานแบบตาม
ใช่ค่ะ ไม่โหมไม่โหม
เอาสุขภาพเป็นหลัก
พอมีพอกิน
อ่า
ได้ไหม
ไม่ก็จริงๆก็จริงๆก็ไม่น้อยนะแบบเดือนสิบเอ็ดก็ประมาณแบบ
เออ
ร้องเพลงสิบงานอยู่
ก็เยอะ เออ
<laughs> ใช่แต่ว่าเราเหมือนเราได้เรียนรู้จริงๆแล้วว่าการดูแลของเราคืออะไรเราก็จะพยายามจะจะไม่โหมใช่คือก็ต้องยอมรับกับร่างกายตัวเองแล้วว่ามันกำลังเตือนอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้เหมือนหัวอกเดียวกันกับแม่ทา
แล้ว เออ
ใช่
ให้คำปรึกษากันเลย
ใช่แล้วพี่ทาก็บอกว่า
ให้พาผ่านมาก่อน
เดี๋ยวคุยกันเธอเดี๋ยว ดี เอ็ม คุยกันฉันกำลังเจออยู่
เออฉันจะขอปรึกษาเธออย่างด่วน
ใช่
เหมือนแกก็จะบอกวิธีอะไรอย่างงี้ป่ะแบบดูแลหรืออะไรอย่างงี้ด้วย
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยกันยังสั้นมากเลยยังไม่ทันคุยกันขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออสั้นๆยังไม่
ดี เอ็มคุยกัน
ดูแลยังไง
เออจะบอก
เออ
ค่ะคน
เก้า
คนนั้นเขาใช้เสียงเยอะมากเลยนะ
ข้างๆค่ะ ใช่เขาตะโกนเราเราก็
ทำไมเสียงไม่เป็นอะไรเลย
มีการพาไปหาหมอเราอยู่เหมือนกันค่ะแบบลองไปเช็คซิอะไร
อ้าว
อันนี้ที่
อย่างเงี้ยค่ะ
เตือนเตือน
ดีขึ้นเพราะว่าก้าวดูแลดีหรือเปล่า
เออ
จริงๆหนูว่าเป็นเป็นเรื่องจิตใจหลักๆคือเรื่องร่างกายมันก็เรื่องนึงแต่จิตใจก็สำคัญแล้ววีก็รู้สึกว่าวีโชคดีที่แบบ คนรอบตัวดีใช่แล้ว
เออ
อืม
คุณก้าวเขาก็แบบเธอเธอยังร้องเพราะมากเธอยังร้องเพราะกว่าเราอยู่เลยอะไรเงี้ย
เออ support ตลอดเนาะ
เขาชมตลอด
ใช่ใช่ใช่
กำลังใจมาก
ใช่ใช่ใช่รู้สึกรู้สึกค่ะ
เออเดี๋ยวนะ
นี่ก็เลยน้ำตาซึมเลย
ไม่ตาใสเฉยๆแสงมันระยิบระยับค่ะ
แสดงว่ากำลังใจจากนางสำคัญมาก
สำคัญสำคัญค่ะ
นางเป็นห่วงเราหนักขนาดไหนตอนนั้นที่
ไม่ขนาดนั้นเขาก็เขาคือหลักๆเขาก็เป็นห่วงจิตใจมากกว่าแหละแต่ว่าในเรื่องของสภาพร่างกายเขาไม่ได้ห่วงมากเพราะเขารู้ว่าแบบฉันรู้ว่ายังไงเธอก็กลับมาได้อะแบบ
อ่า
เขาเชื่อจ ริง ๆ เหมือนกันแต่
เชื่อมั่นในตัว
ใช่แล้วในใน moment ที่เราแบบไม่รู้จะเชื่อดีไหมสิ่งเนี้ยเขาเชื่อมากๆเราเลยเชื่อเขา
เออ
แสดงว่าต้องมีแบบการกอดให้กำลังใจในช่วงที่เราร้องไห้หนักๆมาเยอะอยู่เหมือนกัน
อืมค่ะ คำถามชี้นำมากเลยค่ะ
เออเขาเรียกว่าพลังรักช่วยได้
เออพลังรักพลังรัก
พลังรัก อุ้ย
ชี้นำสุด
รักส่งผลทำให้เสียงกลับมา
เออ
ๆค่ะ เราเราพลังรักในเสียงเพลงทำให้เรา
เออ ก็นี่ไงพลังรัก
ทำให้เราสู้ใช่ค่ะ
เป็นคล้ายๆนี่ไง mermaid ไง mermaid คล้ายๆกัน
ใช่เราไม่ใช่แค่นั้นรู้สึกตอนดูดี K-pop Demon Hunter
อ่า
อุ้ยมันเหมือนเรามากเสียงหายไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ